I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder.
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องของตามไปเรียนนะครับ วันนี้ผมนายภูมินทร์ กำพานิชหรือกัปตันนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ในหัวข้อเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้เลยนะครับ
สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย เป็นสถาบันที่มีความสำคัญกับสังคมไทย ตั้งแต่อดีตสืบเนื่องจนถึงปัจจุบัน พระมหากษัตริย์มีบทบาทในการพัฒนาชาติในด้านต่างๆ ทั้งการปกครอง การป้องกัน และการรักษาเอกราชของชาติ รวมถึงสร้างสรรค์วัฒนธรรมไทยให้ดำรงสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน บทบาทของกษัตริย์เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย สมัยสุโขทัย กษัตริย์ทรงเปรียบเสมือนพระบิดา จึงเรียกกษัตริย์ว่า พ่อขุน สมัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงรัตนโกสินทร์ กษัตริย์ทรงมีบทบาทในฐานะเจ้าชีวิต ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าพระเจ้าแผ่นดิน หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 บทบาทของกษัตริย์ลดลงไปบ้าง แต่พระบารมีหรือพระบรมเดชานุภาพมิได้ลดน้อยลงไป ประชาชนคนไทยยังคงให้ความรัก ความศรัทธา และความจงรักภักดีเหมือนสมัยที่ผ่านมา แม้ว่าในปัจจุบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและดำรงอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ แต่รัฐธรรมนูญทุกฉบับจะระบุเอาไว้ว่า พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ นั่นคือ ผู้ใดจะฟ้องร้องหรือกล่าวหาพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ โลกทัศน์ด้านการปกครองของไทยส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลปรัชญาจากอินเดีย คือ ถือว่ารัฐประกอบด้วยหลายภาคส่วนที่มีบทบาทแตกต่างกันไป แต่มีความสัมพันธ์และภาระหน้าที่ต่อกัน ผู้ปกครองมีอำนาจในการควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคม กษัตริย์จะเป็นประมุขที่สูงสุด มีเจ้านายและขุนนางช่วยเหลือด้านการปกครอง ส่วนสามัญชนไม่ค่อยมีส่วนร่วมในภารกิจดังกล่าว ยกเว้นเป็นกองกำลังพื้นฐานในการปกป้อง ป้องกัน และช่วยเสริมสร้างความรุ่งเรืองบ้านเมือง ทั้งยังต้องเชื่อฟังปฏิบัติตามกฎระเบียบของผู้ปกครองอย่างเคร่งครัด อย่างไรก็ตาม กษัตริย์ไทยมิได้ใช้อำนาจเด็ดขาดโดยสมบูรณ์ เนื่องจากยังมีเงื่อนไขที่ป้องกันมิให้สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้คน รวมทั้งต้องให้ความยุติธรรม และเคารพในสิทธิเสรีภาพบางประการของประชาชน เครื่องยึดเหนี่ยวที่สำคัญ คือ หลักธรรม ดังปรากฏในจารึก ตำนาน วรรณกรรม และกฎหมาย
ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ หากกัปตันได้พูดผิดพลาดหรือขัดข้องประการใดนะครับ กัปตันต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตามไปเรียนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปดูคลิปวิดีโอทุกๆคลิปวิดีโอ เพื่อว่าเพื่อนๆจะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องที่ นักเรียนหลายๆคนที่ในช่องนี้ได้ติดตาม แล้วก็ได้ทำคลิปวิดีโอเพื่อจัดเป็นการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมรับฟังคลิปของกัปตันนะครับ
They say you too prideful, but I think that I love you. Her mama a party girl, she just want